คนละเก้าดอก
คนละเก้าดอก
<laughs>
มันมาติดเบิดกรรมมันก็จะโทษ ใหม่นี่
เอาอ้ายมันสิบ่ใหม่มืออ้ายไปผู้เดียวผู้เดียว
จ่อโพดใหม่มือเด้
มันไปใส่มาจังหวะ
พี่เอกไม่ได้นอน3 วัน 3 คืนติดต่อกันแล้วนั่นนี่ เราก็ไม่ได้นอนไงเมื่อวานก็ไปสอบจิตวิทยาทั้งวัน จะเป็นโรคจิตไอ้ตอนที่ตอนไปนั่งให้เขาสอบนี่แหละ
ความลง
คนปกติก็จะ
มันว่ามันจะ
อ้าวจุดธูปจุดธูป คนละ9 ดอก
แจงแจงแจง จักแจงมั้ง โมเมนแจงลางแจงข้าง เอาแม่มันตรงๆโอ้ยอันนี้หักแล้วมาอาดมาใหม่
มาแม่นาย
มาอีกดอกนึง มาอีกดอกนึง
อันหนูอยู่บือบ้านเขาไปตั้งแล้วมันบ่มี
อยู่ในรถ
อ๋
ว่าเอาไปตั้งไว้ทาบ่ได้ค่ะ
อย่านมืด
มีย่านมา
เขาสิโตกอยู่นะ เอาตั้งใจนะครับ นะโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมปะระเมสะนมัสการัมองการะนิสวะรัง พมเรสยัมภูปัสสวะวิษณุไวยทานะโมโทติลูปัมทะระมายิกยานังยะไวยลาคะมุลัมสกานันตระวิมุตสตินันนมัตเตนมัตเตจะอาการังตะโขวาจะเอตามาตารยัตตมันตรามา กัทนาลัมลา จะสระวะปะติตัมสัมโพภกโลทิวะทิยัมมะตัมยะ โอมอหัม ปรมาอัสมิ สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้านายคู่กันปุริสาย หรือว่าบอยสิริชัย บ้านหมอลำใจเกินร้อยมือนี้พร้อมอกพร้อมใจกันมาพร้อมทั้ง นายชนะชน ซึ่งเป็นผู้จัดการโรงแรมเดอะบอร์ดกรีนมากราบสักการะองค์หลวงองค์พ่อพระพรหมท้าวมหาพรหมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษา ในอาเขตบริเวณนี้ในสากลพิภพนี้คือว่ามื้อนี้ลูกหลานถือว่า เป็นมื้อสันวันดีสิยกเสาเอาชัยเปิดร้านคาเฟ่ร้านอาหารอยู่โรงแรมเดอะบอร์ดกรีนที่อยู่ใน เอิ้นว่าเป็นอาณาจักรเดียวกันกับสถานที่หม่องนี้ เป็นเจ้าของเดียวกันก็คือลูกหลานบอย ศิริชัย แล้วก็นายภูกัน ปุริสาย พร้อมครอบครัวนี่ล่ะ เป็นเจ้าของ ก็ขอให้ราบรื่นด้วยดี ขอให้องค์ท้าวมหาพรหมดลบันดาลให้เกิดความสำเร็จ ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด ทำมาค้าขึ้น ฮุ่งเฮืองเหลียงเหลี่ยม การก่อสร้างหรือการขั้นตอนการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ก็ขอให้ราบรื่น ให้ได้ของดี ให้ดี ให้เด่น ให้สวย ให้งาม เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว เปิดให้บริการก็ให้มีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามา ให้เงินไหลกองทองไหลมา ให้คนซาคนลือ ให้ร้านมาลองเด้อ มีชื่อเสียง ให้คนอยากมาใช้บริการ ไผได้ยินชื่อยินเสียงแล้ว ให้คนมาฮอดมาถึง มาสนับสนุน มาอุดหนุนเด้อ ให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไปด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
พี่โอพูดเนี่ย เมื่อกี้พูดอะไร พูดว่าอะไรนะ
ข้าแต่องค์